สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮามาแต่ลาวเนาะพี่น้องปีใหม่มาแต่ลาวปีใหม่ก็สิมาเริ่ม ทำการปลูกผักเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อวานนี้ปีใหม่กับพี่จอนนี่ได้ไปซื้อดินมาเนาะพี่น้อง ซื้อดินมาหนึ่งคิวเนาะพี่น้องแล้วก็ซื้อขี้งัวมาสองกระสอบขี้ไก่สองกระสอบ แต่ว่าการที่เฮาได้มาลองใช้ชีวิตอยู่ไทยเนาะพี่น้องมันเฮ็ดให้ปีใหม่แบบว่าได้ฮู้อิหยังหลายๆอย่างก็คือเนาะพี่น้อง อยู่ไทยทุกสิ่งทุกอย่างแม่นต้องซื้อเบิดเนาะพี่น้อง ซื้อทุกอย่างแม้แต่แบบว่าดินปลูกผักก็ต้องซื้อเนาะ ถ้าคืออยู่บ้านเฮาก็สบายพี่น้องอยู่บ้านตั้งหลังอยากได้ ดินมาปลูกผักก็ไปขุดเอาเนาะพี่น้องอยากได้ขี้งัวมาใส่ผักก็ไปเก็บอยากได้ขี้ไก่ก็ไปเอาในคอกเนาะขี้ห่าน แต่ว่ามานี่อีหยังก็ต้องซื้อเนาะพี่น้อง ขี้งัวกระสอบหนึ่งสองร้อยเอ้ยโมเมนกระสอบละแปดสิบมั้งพี่น้องถ้าจำบ่ผิดขี้งัวสอบละแปดสิบขี้ไก่ก็น่าจะแปดสิบ ประมาณนี้แหละพี่น้อง และกามือนี้มาเปิดคลิปอยู่หลังบ้านเนาะมาพายกระเป๋างามๆพี่น้อง เอากระเป๋ามาอวดเนาะ อันนี้เป็นกระเป๋าจากอันนี้เนาะเพื่อนบ้านเนาะพี่น้อง ของฝากเย้ ขอบคุณหลายๆเด้อแต่ว่า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเราสิเบิ่งคลิปหรือบ่นะพี่น้องจักเราเบิ่งจักบ่ ยันเราบ่ฮู้จักว่าเฮ็ด YouTube ซั่นก็บ่จัก อันนี้เนาะเป็นกระเป๋าจากเพื่อนบ้านเนาะเป็นของฝากจากอิหยังว่า
อังกฤษ
ประเทศอังกฤษเนาะจากอิหยังว่า นิวยอร์กบ่
อ่าลอนดอน
ถ้าจำบ่ผิดเออลอนดอนเนาะพี่น้อง
ไม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแต่ว่า กระเป๋าอะมันเขียนว่าลอนดอน
แม่น เด้พี่น้องดีใจเด้พี่น้องงามเด้ กะของพี่จอนนี่ก็มีหมวกเนาะหนึ่งอันแต่ว่าอยู่ในผู้พี่น้องบ่ได้ออกมาถ่ายคลิปของปีใหม่เป็นกระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้างามๆเนาะพี่น้อง พอดีแหละบ่ค่อยมีกับบ่ค่อยมีกระเป๋าปานใดพี่น้องงามเด้ นี่ ปะพี่น้องตกแรงมากถ้าครีมกันแดดอาจหน้าตาอาจสิแบบว่าขาวไปด้วยครีมกันแดดเด้อพี่น้องเพราะว่าปีใหม่ทาครีมกันแดดแล้วก็สิออกไป ทำการปลูกผักเนาะพี่น้อง มาพี่น้องอยู่นี่อาจสิหกๆแน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวปีใหม่สิให้เบิ่งเนาะดินที่เราซื้อมาเนาะพี่น้อง ดินอันนี้เป็นดินปลูกผักเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ได้แม่นว่าสิดินงามดินหยังได้พี่น้องก็ดินธรรมดานี่แหละเนาะ แบบว่าดินหนาดินหั้นนะพี่น้อง หนึ่งคิวเนาะห้าร้อยบาทพี่น้องอันนี้เป็น ขี้งัวสองกระสอบขี้ไก่สองกระสอบเนาะพี่น้องอันนั้นเป็นผักที่เราปลูก อันนี้เป็นกระถาง กระถางที่เอาไว้ปลูกเนาะพี่น้องกระถางซื้อมา สิบสองอันกะสองร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องสองร้อยปลายๆกระถางที่เสียมาไว้ปลูกเนาะพี่น้องกระตา แล้วก็มีเม็ดผักเนาะพี่น้อง แล้วก็มีในผักอีตูที่เอามาจาก หน้าแน่พี่น้องเอามาจากบ้าน เอามาแต่หน้าเดี๋ยวมาหวานเนาะ นี่พี่น้องนี่เป็นในผักที่เขาซื้อมาเนาะ สั่งมาจากออนไลน์เนาะพี่น้อง มีได้แนวพันธุ์แหละ เบิดนี่หีประมาณเอ่อห้าสิบกว่าบาทหกสิบบาทเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีมันเป็นอย่างละน้อยละเล็กนะพี่น้อง อย่างละเล็กอย่างละน้อย สิมีในหมักถั่วพูในหมักพริกในหมักเขือในหมักเด่นเนาะพี่น้องในกระเจี๊ยบ ในผักปังเนาะพี่น้อง และกานี้กะในผักปังเนาะ ที่เฮาลงทุนไปเนาะพี่น้องในการปลูกผักเนาะรวมเบิด ได้อยู่หรอกประมาณทั้งสื่อดินทั้งสื่อในผักเนาะพี่น้องประมาณเบิดไปแหละพันกว่าบาท อันนี้ก็ห้าสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบกว่าบาทเกือบหกสิบบาทเนาะพี่น้อง และก็ขี้ไก่กับอันนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าบาทอันไหนก็สองร้อย ในผักอีกประมาณพันปลายเนาะพี่น้องพันปลายบาท ปาดขันเป็นคืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง เงินพันปลายบาทถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณ เกือบหกแสนเจ็ดเนาะหกแสนเจ็ดหกแสนแปด ซื้อผักกินซ้ำสิกินเนาะพี่น้องแต่ว่า คือว่าอะไรอยู่ทางนี้แบบว่า ค่าครองชีพมันก็สิสูงกว่าแถวบ้านเนาะเป็นพวกผักพวกหยังก็สิแพงกว่าพี่น้อง เป็นพวกผักค่ะสิแพงกว่าแถวบ้านปีใหม่แต่ว่าเป็นพวก แพบสบู่ชมพู่ค่ะสิถือกว่าแถวบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่า แถวบ้านปีใหม่ก็นำเขาไปจากไทยก็หลายนะพี่น้องเป็นพวกของใส่ มาพี่น้องเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงดินกันเนาะนี่เป็นถาดเพาะเนาะพี่น้อง ถาดเพาะปีใหม่สิเพาะใส่นี่ มีได้สัตว์ได้นี่พี่น้อง อันนี้แต่ว่าอันนี้ก็ถือได้พี่น้องแบบว่า หาหกสิบกว่าบาทมันได้หนึ่งถาด สองถาด สามถาด สี่ถาด ห้าถาดหกถาด หกถาดก็สิตกอยู่ประมาณ ถาดละสิบบาทเองพี่น้องถาดหนึ่งเนาะ ถาดละสิบบาทก็พอซื้ออยู่พี่น้องอันนี้ มาพี่น้องวันนี้ครับสิมา ย้อนได้พักของเราเนาะบัดนี้ เอาบงในผักปังก่อนค่ะ บงบงผักกระเจี๊ยบก่อนพี่น้องเปลี่ยนใจละ บงผักกระเจี๊ยบกับบงผักปังค่ะเดียวกัน วิธีบงกับมันยากเนาะเอาเอาในผักของเรานี่หยอดลงไปแต่ละลุ่มลุ่มเนาะพี่น้อง อันนี้เขาบงในผักปังเด้อพี่น้อง ผักที่คอยมากินที่สุดเนาะผักปัง นี่แหละพี่น้องวิธีหยอดเม็ดก็แบบนี้ละจับหยอดลงไปเลย คุ้มละหนึ่งในเนาะ ในผักปัง คันเฮาปลูกโบเบิร์ดนี่อยากจะเอาเอาเก็บไว้เนาะพี่น้อง คันเฮารักษาได้เนาะตัวที่ปีใหม่บงไว้นี่คันรักษาได้ปลูกได้ อยากเอาไปขายผู้บ่จักกินหมูเบิด
นี่ดินกองนี้ หนึ่งคิว
หนึ่งคิวห้าร้อยบาทพี่น้อง ถาดที่ห้า
ฟ้า ฟ้าบึ้ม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 เนี่ย
ข้าวบงได้หาถาดได้พี่น้องถาดที่หนึ่งมีแบบพริก บักพริกแล้วก็ผักปังมะเขือเทศบักเขือเนาะพี่น้อง หลายอย่างผักหลายแนวปนกัน ยังอีกถาดหนึ่งพี่น้องปะเดี๋ยวเราไปบงให้มันแล้วเนาะอีกถาดหนึ่ง อันนี้เป็น ในพักกันนะเนาะพี่น้อง ในพักอีตูล่าหรือว่าฟังไทยเกิดมาแมงลักเนาะพี่น้องพี่น้องว่าเลยเกิดขึ้นมา ค่ำแล้วพี่น้องเหมือนละ ตอนนี้เฮาก็ปลูกเรียบร้อย ปลูกอันนี้น้ำเนาะมะเขือเนาะพี่น้องใส่กระถางสีดำ กับสีขาว แล้วล่ะพี่น้อง จนจนเหมิดเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ฮดขอฮดก่อนเด้อพี่น้องแล้วแล้วล่ะ เพื่อสิแล้วก็ถือว่า โดนเติบเนาะพี่น้อง ยามเช้ามาพี่น้อง เมื่อคืนนี้ถ่ายไปแบบว่า มันอันนั้นเนาะพี่น้องยันมันมืดโผดยันเนี่ยบ่เห็นนะก็เลยมาถ่าย ให้เบิ่งยามเช้าๆเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นมะพริกที่เฮามาแต่ลาวเด้อ บ่น่าเชื่อพี่น้องรอดเฉย ตัวนี้ อันนี้เป็นพริกอยู่ข้างเฮือนเนาะ มะพริกเฮือนปลาเผาพี่น้อง มะพริกเป็นมะพริกอิหยังวะ มะพริกเขือพี่น้องมันสิเป็นหมากตลอดแล้วก็กินแซ่บหน่วยงามมะพริกขาวๆคล้ายๆบักพริกกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องของไทย แต่ว่าบักพริกอันเนี้ยพริกเกิดอยู่ข้างเฮือนเนาะพี่น้องบักพริก สงสัยพริกซื้อมาแต่ตลาดเนี่ยพี่น้องเวลาเขามากินแล้วถิ่มในมัน อันนี้เป็นต้นมะเขือเนาะพี่น้องจักสิใหญ่บ่ใหญ่ อันนี้ก็มะเขืออันนี้ก็เป็นข่ากับ ผักอีตู่เนาะพี่น้องผักอีตู่ลาวหรือว่าแมงลัก ผักหอมบัวเนาะหอมบัวแล้วก็ หอมจีน หอมป้อม บ่งามพี่น้องใบเหลืองๆผักหอมป้อม กะสิประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่นี่มันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องอยู่ซื่อก็เลยหาแนวเฮ็ดปลูกผัก เนาะพี่น้องปลูกผักไว้กิน แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิกินไปฮอดเออสิทันกินอยู่บ่เนาะพี่น้องเพราะว่า บางเทื่อก็ อีกสองเดือนก็เมื่อไปลาวแล้วเนาะพี่น้องเมื่อบ้าน นี่หัวสิงไค บรรยากาศยามเช้าๆอากาศดีได้พี่น้อง อันนี้ก็ที่เฮาบงใบเนาะ บงใบจนเต็มเบิดพี่น้องมีผักปังมีผักหลายอย่างนั่นแหละ หกหกอันนี้หกถาดเลยพี่น้อง ถาดหนึ่งมีจักลุมเด้ หาหนึ่งหาสองสิบห้าสามสิบห้าสี่สามห้าสามหกสามสิบห้าเจ็ดสิบห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบ ถาดละห้าสิบลุมเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องแล้วเราก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะตอนนี้เราก็เฮ็ดกินข้างหม้อไว้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน ต้มพะโล้เนาะคล้ายๆพะโล้นั่นแหละพี่น้อง เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย